เอาคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้ไปพูดคุยกับน้องเอมน้องอูกันต่อดีกว่านะคะสวัสดีค่ะ
ชวนสระผมหน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสระผมกันหรือยังจ๊ะ
โอ้เช้านี้สระเรียบร้อยนะคะ แต่เห็นท่าเมื่อกี้ที่บีบ บีบแชมพูหรืออะไรแล้วก็
ไอ้ท่าบีบไม่เท่าไหร่ไอ้ตอนขยี้เนี่ยโอ้โหสงสารหนังหัวจริงๆครับ
เหมือนซักผ้าจริงๆพี่โอ้ก็เรียกว่าเป็นคอนเทนต์ที่อาจจะไม่เหมาะสมในการทำตามนะคะ
เออ
ก็สงสารเอ็นดูลูกด้วย
แต่เขาไม่ใช่คนไทยใช่ไหม
ไม่น่าใช่
ไม่ไม่ใช่ค่ะ
อ่าถ้าไม่งั้น
แต่เดี๋ยวสักพักต้องมีคนไทยทำเชื่อเอ็มซี
เหรอถ้าไม่งั้นเนี่ยถ้าเป็นคนไทยผมว่าน่าจะมีเอ่อคณะลูกทัวร์แวะไปเยี่ยมเยียนนะทัวร์อาจจะลงได้นะสัก
อูต้องเริ่มก่อนครับ เออ
ไม่หรอก
ขนาดนี้นะ
แต่ว่าคุณแม่เขาดู enjoy มากนะ คุณพี่อู๋พี่เออพี่หนึ่งบอกว่าให้พี่อู๋เริ่มก่อนไหมน้องไอริ
ให้สระให้ลูกเหรอ ตายแล้วสงสารลูกนะฮะลูกต้องร้องขอชีวิตนะครับอืมอ่ะวันนี้ชวนดูข่าวกันด้วยนะครับก็คือพี่หนึ่งพี่ออมพี่มะหม่อมเนี่ยชวนสระผมใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ของเราเนี่ยให้นางงามเขามาชวนบริจาคเลือดกันหน่อยเพราะว่าตอนนี้เลือดในคลังเนี่ยมันเริ่มไม่เพียงพอละ
อืม ขาดแคลนมาก
ถูกต้องนะครับเดี๋ยวติดตามรายละเอียดกันใน Pop News Daily ได้เลยครับ
ค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ๆ ขอบคุณค่ะ
พิงกี้ขอเก็บทุกอย่างไว้ในใจหลังตำรวจแถลงสรุปคดีแตงโม กันนภัทรวางแผนอยากแต่งงานอายุไม่เกิน สามสิบห้า เก๋ชลดายังเดินหน้าช่วยเหลือสุนัขแมวจรจัด ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
วีฟิตน้ำนมข้าวกล้องงอกเจ็ดชนิด ดื่มทุกวันดีทุกวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Pop News Daily นะครับเช้าวันศุกร์แล้วนะฮะวันนี้อยู่กับเราสองคนเช่นเคยนะครับผมอูธีรยุทธ์แล้วก็น้องเอมสาธิดาครับ
ใช่แล้วข่าวแรกของเรานะคะ อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาเป็นผู้ให้ด้วยกันนะคะ เรื่องราวของคุณแอนแอนชิลีสกอตเคมิสนั่นเองนะคะ Miss Universe
พี่ว่ายังไร้พลังเกินไป
อะไรนะ
มันยังดูไร้พลังอ้าวเหรอ
มันเช้าอยู่ต้องยังไงอะ
แอนแอนเชลีสกอตเคมิสไทยแลนด์
อ่ะปรบมือ ค่ะ เธอก็เป็น Miss Universe Thailand นะคะ คนล่าสุดของเรานั่นเองก็ออกมาเชิญชวนนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยไปร่วมกันบริจาคเลือด เพราะตอนนี้ค่ะ เห็นว่าเลือดในคลังของเรากำลังขาดแคลนมาก ๆ เลย แล้วก็คุณแอนแอนชิลีไม่ได้มาคนเดียวนะคะนำทีมเพื่อนนางงาม Miss Universe Thailand ค่ะ รวมถึงเพื่อนนางงามต่างเวทีอย่าง Universe is You แล้วก็นางสาวไทย สองห้าหกห้า นะคะ มาบริจาคเลือดร่วมกันนะคะ ณโรงพยาบาลศิริราช เชิญชวนค่ะ อยากให้ทุกคนเนี่ยมาบริจาคนะคะ ตอนนี้เลือดกำลังขาดแคลน และสำหรับใครที่กังวลไงว่าเออตัวเองเป็นโควิด และจะบริจาคได้ไหมนะคะ คืออย่างนี้เขาบอกว่าหลังจากที่เราหายเป็นโควิด หนึ่ง เดือน ก็สามารถเข้ามาบริจาคได้นะคะ ซึ่งก่อนที่จะบริจาคเนี่ยจะมีการตรวจเช็คก่อนอยู่แล้วค่ะ
วันนี้นะคะแอนกับเพื่อนๆทุกคนทั้ง เอ็ม ยู ที แล้วก็นางสาวไทยนะคะ มาโรงพยาบาลศิริราชมาบริจาคเลือดค่ะ แล้วก็อยาก เชิญชวนทุกคนมาบริจาคด้วยกันนะคะ
บางคนจริงๆช่วงนี้มีความคิดว่าเป็นช่วงโควิด การที่เข้ามาที่โรงพยาบาลหรือทางกาชาดจังหวัดไหนก็ตามแต่เนี่ยนะคะว่าโอ๊ยถ้าไปบริจาคเลือดจะเสี่ยงโควิดหรือเปล่า
อันตรายหรือเปล่า
แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะคะทางทุกที่ที่เอ่อที่เข้ามาบริจาคเนี่ยปลอดภัยกว่าการที่เราไปเดินห้างอีก ไม่ต้องเสี่ยงที่จะติดโควิดเลยนะคะ แล้วก็ขาดแคลนจริง ๆ ค่ะ ตอนนี้สำหรับเลือดนะคะ แล้วก็เจ็บไหมคะคุณมุก
โอ้ไม่ไม่เจ็บต้องพูดกันตรงๆว่าไม่เจ็บค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ ก็สำหรับใครที่เคยติดโควิดมาแล้วนะคะ เราก็สามารถบริจาคเลือดได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากติดโควิดประมาณหนึ่งเดือนค่ะ
แอนนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาบริจาคเลือดมาช่วยเหลือคนละคน เพราะว่าแอนเชื่อว่าการที่เราบริจาคเลือดอาจจะเป็นสิ่งที่เล็กน้อยสำหรับเรา แต่ว่าสำหรับคนอื่นมันช่วยเหลือเขาได้จริง ๆ แล้วไปถึงช่วยชีวิตเขาได้เลย
อืม
อ่าก็ไปกันได้แต่ก็มีการตรวจเช็คแหละก่อนที่เราจะบริจาคถ้าใครกังวลว่าเป็นโควิดแล้วเราหายสนิทหรือยังอะไรแบบนี้
ครับ ใช่แต่เราก็ต้องเตรียมตัวไปดีๆใช่ไหมเรื่องขอ่งการนอนการกินน้ำการอะไรแบบนี้นะครับผม
ใช ค่ะ อืม
อ่ะมาที่ใบเตยอาสยามกันบ้างนะครับคือตอนนี้ก็ใกล้จะหมดสัญญากับต้นสังกัดเดิมแล้วเดิมแล้วนะฮะซึ่งเธอบอกว่าก็ยังใช้นามสกุลอาสยามต่อไปนะครับเพราะว่าภาคภูมิใจนะคือเจ้าตัวก็บอกว่างานนี้เนี่ยเป็นปีทองเลยนะสำหรับปี
อืม โอ
ห้กห้า นี้นะฮะเพราะว่างานแน่นมากๆเป็นปีดังของตัวเองดังแบบสมัยแน่นอกเลยก็คือช่วงขาขึ้นพีคๆตอนนั้นเลยนะครับตอนนี้ก็เลยขอทำทำงานให้เต็มที่ก่อนส่วนเรื่องของการมีทายาทเนี่ยคุณใบเตยเขาบอกว่าก็ขอเลื่อนไปเป็นน่าจะเป็นปีหน้าก่อนก็แล้วกันเพราะว่าตอนนี้ดีเจแมนก็งานแน่นเหมือนกันนะฮะส่วนเมื่อถามถึงเรื่องของการมูเตลูเนี่ยเธอบอกว่าเป็นคนชอบดูดวงอยู่แล้วปีนี้หมอดูก็ทักว่าถ้าอยากได้อะไรก็คงจะสมดั่งใจหวังนะครับแล้วก็เรื่องของสัญญาเนี่ยที่บอกว่าจะหมดช่วง
ค่ะ อืม
สิบสี่ กรกฎาคมเนี่ยใบเตยก็บอกว่าเอ่อยังไงก็คือยังใช้ชื่ออาสยามอยู่แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะหมดสัญญาเนี่ยเดี๋ยวมีซิงเกิลปิดท้ายด้วยแน่นอนเป็นการสั่งลากับค่ายเก่านั่นเอง
เดือนนี้เป็นเดือนเดือนที่เหมือน ดวงเปิด <laughs> มามาจริงๆ เอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยโอเคว่าปีนี้ก็ขอทำงาน ขอทำเงิน ขอทำธุรกิจให้มัน stable ทุกอย่าง หลายหมอเลย หลายหมอเลย แต่ว่าก็ดูตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ราศีมีนไง ราศีมีนปีนี้ดีมากๆ หมอช้างบอกดีที่สุด ช่วงนี้เริ่มมีคอนเสิร์ตค่ะ แล้วก็มาเรื่องของแบบธุรกิจทั้งแบบร้านทำเล็บ ทั้งแบรนด์เนม แล้วก็ตัวพรีเมียร์พรามเมดิคอลด้วยกำลังจะมีซิงเกิลใหม่อีกกับทั้งของตัวตัวในเรื่องของละคร ก็กำลังจะมีซิงเกิลใหม่ที่เป็นทิ้งท้ายกับทาง อาร์ เอส อาสยาม
โห
อืม
ทั้งงานในวงการทั้งธุรกิจส่วนตัวปังมากๆเลยนะคะก็แสดงความยินดีกับชาวราศีมีนทุกคนด้วยคุณผู้ชมคนไหนที่อยากรู้ว่าปีนี้ดวงปีไหนจะมาก็ดวงราศีไหนจะมาก็ไปเช็คกันได้เขาก็จะมีบอกอยู่
ครับ เขาบอกว่าตุลจะมา
ตุลมาไหมมายัง
ยังไม่มา รอนานแล้วเหมือนกัน
แต่เห็นว่าคุณใบเตยอาสยามเขาก็ซื้อลิขสิทธิ์เพลงมาด้วยนี่ใช่ไหมในค่ายเก่าก็คือหลังจากนี้มีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตก็ยังสามารถร้องเพลงใน
ใช่
อาร์ เอส ได้อยู่
อืมก็คือสบายใจ
อืม ใช่ใช่ใช่ก็
นะครับ คือแบบบางเพลงมันเป็นเพลงสร้างชื่อไงแต่ปรากฏว่าถ้าสมมุติว่าย้ายออกจากค่ายเดิมแล้วเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเอาเพลงที่เคยสร้างชื่อเราเนี่ยไปร้องบนเวทีคือผมเชื่อว่าคนที่มาคอนเสิร์ตก็อาจจะอยากรอฟังเพลงนั้นปรากฏร้องไม่ได้ก็ยุ่งเลยแต่ทีนี้
ค่ะ ถูกต้อง แต่มันก็
แก้ไขแก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้วก็คือซื้อมันทั้งหมด
ใช่เรื่องของลิขสิทธิ์มันก็ยากเหมือนกันเพราะว่าจริงๆค่ายเป็นคนลงทุนแต่ศิลปินเป็นคนร้องมันก็เลยต้องหาจุดตรงกลางว่าอ่ะเพลงนี้มันจะต้องซื้อกันในราคาเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมยิ่งเพลงดังๆด้วยก็จะยิ่งแพงไปใหญ่
โอ้ ครับ เอาเหรอเขาคิดราคาตามความดังของเพลงด้วยเหรอ
ใช่ เอาแน่นอนก็เกี่ยวด้วยก็ส่วนหนึ่งยอดวิวด้วยอืมอินไซด์
อ๋ออันนี้เพิ่งรู้เลยนะ Insight ครับ
ครับผมเอามาต่อที่เรื่องราวคุณพิงกี้ดีกว่าเชื่อว่าหลายคนก็ตามอยู่ คดีของคุณแตงโมเพราะว่าบทสรุปล่าสุดที่เราได้ฟังกันด้วยความที่มันยาวมากคุณพิงกี้ก็บอกว่าเออมันก็งงเหมือนกันว่าสรุปแล้วเนี่ยมันคือยังไงนะคะแล้วก็เป็นคดีที่ไม่ตรงใจใครหลายคนจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเหมือนกันนะคะเช่นเดียวกันกับคุณพิงกี้มีการออกมาโพสต์นะ Facebook บอกว่าบทสรุปคือเครื่องหมายคำถามสามอันเลยผ่านทาง Facebook ส่วนตัวคือเราก็เลยต้องถามพิงกี้ว่าอ้าวโพสต์แบบนี้มันคืออะไรพิงกี้บอกว่าก็เป็นการโพสต์ถามต้องการบทสรุปจริงๆเพราะที่แถลงอ่ะมันยาวมากจึงอยากให้ช่วยอธิบายหรืออัปเดตให้หน่อยก่อนบอกว่าไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันคงรู้สึกเหมือนที่ทุกคนรู้สึกแต่ทำอะไรไม่ได้จึงขอเก็บทุกอย่างไว้ในใจนะคะนอกจากนี้พิงกี้ยังบอกว่าถ้าคุณพ่อโสอยู่คงช่วยเคลียร์ทุกอย่างพร้อมทวงความยุติธรรมให้กับแตงโมได้ก่อนเล่าค่ะว่าเคยหวังให้เรื่องนี้เป็นเหมือนในละครที่แตงโมซ่อนตัวอยู่พอทุกอย่างคลี่คลายแตงโมก็ออกมานะคะสำหรับพิธีฌาปนกิจค่ะจะมีเกิดขึ้นในวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้เวลาบ่ายสองนะคะถึงบ่ายสามครึ่งณคริสตจักรเมธอดิกนะคะรังสิตคลองสี่เจ้าตัวบอกว่าไปร่วมส่งเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายอย่างแน่นอนค่ะ
รู้สึกว่ารู้สึกยังไงเหรอคะ ก็
ได้เห็นแค่ไหน
รู้สึกอย่างที่ทุกคนรู้สึกแหละอะเราเราก็คงจะพูดว่ารู้สึกเท่าที่ เท่าที่เรารู้สึกเหมือนกับทุกคนนะคะคือ คือมันก็เป็นสิ่งที่จริงๆถ้าอันนี้ขอขออนุญาตพูดนะคะถ้าพ่อโมอ่ะ ถ้าถ้าพ่อโมยังอยู่อ่ะ พ่อคงจะแบบช่วยเคลียร์หรือว่าช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่โมไม่มีใครที่แบบเราไม่รู้ว่าแบบคนที่จะแบบมาดูตรงเนี้ยจริงๆอ่ะคือใครใครคือคนที่ดูเรื่องนี้จริงๆอะไรเงี้ยเราก็เลย เลยเลยไม่รู้ว่าโอเคถ้ามันจะเป็นไปในรูปแบบนี้เราต้องยอมรับนะเพราะว่า เราไป ดึงชีวิตโมกลับมาไม่ได้แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปไปสืบอะไรได้ขนาดไหนแล้วอะคือมันเราดูเป็นคนนอกไปแล้วเราฟังแล้วเราแบบ โอเคถ้ามันใช้คำว่า let it go feel นั้นได้ไหมอะหรือว่าจะเป็นคำแบบว่าเก็บไว้ในใจ แต่ส่งใจไปให้แล้วเราก็ทำได้ดีที่สุดก็คือ ส่งพลังงานดีๆแล้วก็ระลึกและอธิษฐานจิตให้กับเพื่อนเรา
ยากเหมือนกันเพราะการที่แถลงออกมาแล้วเราไม่เห็นด้วยแล้วเราจะไปยังไงต่อ
ฮะ
ใช่ไหมมันก็ทำอะไรยากแต่เดี๋ยวเห็นว่าจะมีบทสรุปออกมาเพิ่มเติมก็เดี๋ยวรอติดตามค่ะ
คือมันก็อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำสำหรับคนที่ดูแถลงวันนั้นแต่สาวโมอามีนาเขาก็บอกว่าเขาก็รวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมแต่ทีนี้เนี่ยหน่วยงานที่เขาส่งให้คือไม่ได้ส่งให้ตำรวจแต่ว่าเตรียมส่งให้ชั้นอัยการ
อืม ค่ะ อืม
นะครับก็ต้องไปดูว่าสุดท้ายที่สิ้นสุดมันจะเป็นยังไงนะฮะเรื่องของคดีนี้เพราะว่าผมยอมรับว่ามันก็น่าจะมีผลต่อวิกฤตศรัทธาของเจ้าหน้าที่เหมือนกัน
ค่ะ ใช่หลายๆฝ่ายเลยด้วยก็ขอให้คลี่คลายโดยเร็วนะคะ
ใช่ไหมฮะอ่ะ ครับขอให้มีความยุติธรรมที่บังเกิดขึ้นกับคุณแตงโมจริงๆนะอ่ะช่วงนี้พักกันก่อนช่วงหน้ามาดูข่าวของกันนภัทรกันบ้างเห็นวางแผนเอาไว้ว่าอยากจะแต่งงานก่อนอายุสามสิบห้าส่วนหัวใจตอนนี้เป็นยังไงช่วงหน้าเดี๋ยวกันมาอัปเดตครับ
อืม
ช่วงนี้ดูข่าวของสุดหล่อคนนี้ฮะกันนภัทรนะฮะก็เพิ่งจะจัดคอนเสิร์ตครบรอบ สิบสอง ปีกันไปนะครับที่แฟนคลับเขาก็เซอร์ไพรส์มีการ ให้เช็คด้วยใช่ไหมครับ
ให้เช็คของขวัญเลย
อู้นี่งานนี้คุณกันเขาก็ไปสัมภาษณ์พี่ๆนักข่าวก็เลยถามถึงเรื่องของหัวใจซะหน่อยหนุ่มกันก็ตอบชัดๆให้นักข่าวได้ยินทั่วกันว่าตอนนี้โสดนะแต่ว่ามีคนคุยบ้างแต่ว่ายังไม่เจอคนที่ใช่เออ
ค่ะ มีอีกแต่ไหมคุณหนู
ไม่มีแล้วเขาบอกว่าโตขึ้นเนี่ยก็รู้สึกยากในการที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่งซึ่งส่วนตัวคุณกันก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรไม่ได้มีสเปคแล้วแต่โชคชะตาจะนำพามาเลยนะครับก่อนจะพูดเปรยๆว่าจริงๆแล้วมี
โอเค
plan อยากแต่งงานมีครอบครัวก่อนสามสิบห้าซึ่งตอนนี้คุณกันอายุเท่าไหร่นะ
สามสิบเอ็ด
เฮ้ยสี่ปียังไหวอยู่
โอ้ยังยังเด็กนะ
ก็คือที่ให้เหตุผลว่าอยากจะมีลูกเร็วก่อนสามสิบห้าเนี่ยเป็นเพราะว่าจะได้มีแรงไปทำกิจกรรมกับลูกๆนั่นเองอ้าวฟังเสียงคุณกันซะหน่อยครับ
ตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นอะไรครับก็ก็ก็เปิดใจใครที่เอ่อ เข้ามาก็เปิดรับครับ ผมก็จริงๆแล้วผมอยากแต่งงานมีลูกช่วงแบบสามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้าอะไรเงี้ย เพราะเราก็ใช่เป็นคนแบบชอบออกกำลังกายอะไรเงี้ยฮะชอบแบบอยากมีเพื่อน เล่นฟุตบอลด้วยกัน ถ้าเรามีคนที่แน่ใจก็ ก็ไม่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 ปิดอยู่แล้วครับ ตอนนี้โสดครับ
ก็เคลียร์ชัดยืนยันว่าตอนนี้ยังโสดอยู่
อืม
ทำไมคุณหนุ่มมีคำถามอะไรหน้าตาคุณเหมือนมีคำถาม
ไม่มีไม่มี
หรือว่าคุณรู้ความลับอะไรมาหรือเปล่า
ไม่รู้
อ้าวเหรอ
จะไปรู้อะไรเราก็เคยก็เคยเจอคุณกันเขาตอนนั้นพี่จะรับเรื่องของการออกกำลังกายแบบเขามาฟิตเนสในหมู่บ้านอะไรแบบนี้แล้วแบบเจอเขาหูล่ำบึกเลยนะวิ่งอยู่ข้างๆในขณะที่พี่เดินอยู่ความเร็วห้าเขาใส่ไปสิบสอง
อ้าว อ๋อ ค่ะ เนาะ เดินห้ายังเหนื่อยเลยใช่ไหม
ใช่พี่แอบเหล่ๆมองเฮ้ยทำไมเขาวิ่งเร็วจังหูเขาฟิตมาก
ก็ดูแลสุขภาพแต่เชื่อว่าถ้าสมมติแบบอย่างมีลูกเร็วอย่างเงี้ยมันก็ช่วยใช่ไหมคุณหนูหมายถึงมันก็จะได้ใช้เวลาร่วมกับลูกได้เยอะ
ฮะ ใช่เราก็ตามเช็ดตามเก็บบ้านได้ยังมีแรงอยู่
อืม ค่ะดูข่าวของคุณเดี่ยวสุริยนต์กันต่อนะคะล่าสุดมีการอวด
อืม
six pack แบบแน่นๆทำเอาสาวๆทำเอาคอมเมนต์ ไอ จี แตกกันไปเลยทีเดียวนะคะเขาลงคลิปโอ้โห
โอ้โห
ออกกำลังกายจ้า
โอ้โห
คุณผู้ชมไม่รู้จะโฟกัสอะไรเลยอะ
โห แน่นปัก อันนี้คือทั้งใหญ่ทั้งชัด
เนาะคือแบบหุ่นข้างบนใช่ไหม upper body เขาเรียกอย่างนี้ไหมคุณหนูของผู้ชายใช่ไหม
ใช่ upper upper
upper เนาะดีมากเขาบอกงี้ว่ามีการเปลี่ยนเปลี่ยนการออกกำลังกายก่อนหน้านี้เขาใช้ร่างกายหนักนะจนเกิดบาดเจ็บหลายๆครั้งค่ะล่าสุดเปลี่ยนมาเป็นการว่ายน้ำแทน
ครับ
ซึ่งก็ยอมรับว่าเขินเหมือนกันเวลามีคนเข้ามาแซวนะคะแต่เจตนาจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าอยากเป็นตัวอย่างให้กับแฟนๆในเรื่องของการออกกำลังกายค่ะ
เจอได้เห็นเรื่อยๆครับ <laughs> ถ้ายังถ้ายังไม่เบื่อกันนะครับ ถ้ายังไม่เบื่อกันนะก็เพราะว่าพอพอมันทำลงไปแล้วแล้วมีแฟนๆแบบชอบว่าเออพี่เดี๋ยวหนูทำตามได้ไหมท่านี้ผู้หญิงทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าน้องๆผู้ชายเข้ามาผมว่าเออมันก็เป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่า ผมก็ดูเพื่อนๆคนอื่นเยอะทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศทั้งเทรนเนอร์เงี้ยพอมีอะไรดีๆเข้ามาแชร์กันมันมันก็ทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆ ที่อาจจะเหมาะกับ น้องๆคนนั้นๆ หรือเหมาะกับเรา ซึ่งเอามารวมรวมกันก็ได้ ดีใจมากๆขอบคุณมากๆจริงๆครับมันทำให้ผมแบบว่าเออมีคนชอบแบบเดียวกับเราเนอะแล้วก็ถ้าเขาทำแล้วเขามีประโยชน์ด้วยยิ่งดีเลยครับ อันเนี้ยอันนี้เราก็เขินด้วยนะ <laughs> มีมีความเขินแต่ก็ยังยังยังดีใจตรงที่ว่าเออน้องๆเขาติดตามเรามาใช่ไหมติดตามมาตลอดแล้วก็ ตอนนี้เราเหมือนว่าอายุเยอะขึ้น เราก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้น แต่ว่ายังอยู่ในในจุดที่น้องๆมองว่าโอเคอยู่พอสมควรเราก็ดีใจแล้วครับ
อืมถ่อมตัวมากโอเคอยู่พอสมควร
ครับอัน
ใช้คำว่าดีมากเลย
อันนี้เรียกว่าเกินไปมากแล้ว
เกินไปมาก
แต่สำหรับคนที่เขาออกกำลังกายมีกล้ามแบบนี้คือเป้าหมายเขาจะไม่หยุดอยู่กับที่เหมือนแบบ
ค่ะ เขามันไปได้อีกเหรอคุณหนู
แรกๆเขาจะปักธงเอาไว้ก่อนว่าอยากมีหุ่นประมาณนี้พอเราได้ถึงเป้าแล้วอ่ะธงมันจะขยับไปให้มันมีเป้าหมายที่แบบเขาเรียกว่าบางคนก็ชัดขึ้นใหญ่ขึ้นอะไรแบบเนี้ย
เออ อ๋อ อืม
เออซึ่งต้องใช้วินัยดีมากๆเลยจริงๆนะฮะ
มันควบคู่กับการกับการกินด้วยไหมถ้าเรื่องพวกเนี้ยอืม
แน่นอนต้องทำคู่กันไป
โอ้
คือตำราเขาบอกไว้ว่าซิกแพคสร้างในครัว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากอาหาร สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากออกกำลังกายแถวๆนี้
อืมแต่สมัยนี้เห็นว่า six pack สร้างได้จากคลินิกเหมือนกัน <laughs> ก็ลองดู
อ่า เลซงเลเซอร์ไปเย็บข้างในอะไรอย่างงี้ให้มันเป็นลอนใช่ปะ
ใช่ใช่นวัตกรรมเดี๋ยวนี้เขาทำได้หมดเลยนะแต่เขาบอกว่าสมมติทำมาแล้วอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าทำมาปุ๊บคุณจะไปกินอะไรเหมือนเดิม
เออ ก็ต้องดูแลมัน
ก็ต้องดูแลมันคือทุกอย่างคืออยู่กับวินัยแล้วก็เรื่องของการกินนะคะ
ถูก ครับผมอ่ะยังไงใครที่มี motivation ในเรื่องของการออกกำลังกายแล้วยังหาไอดอลไม่เจอลองเอาคุณเดี่ยวไป
ค่ะ เดี๋ยวต้องเข้าไปส่อง ไอ จี พี่เดียวหน่อยละ
ครับผมก็ save รูปเขาไว้แล้วก็ดูว่าเอ้ยเราอยากมีแบบนี้บ้างแล้วก็ฝืนๆหน่อยช่วงแรกๆออกกำลังกายมันก็จะเหนื่อยสัก
ค่ะ อืม
สองสาม สัปดาห์หลังจากนั้นเราก็เลิกออกไปเองนะ <laughs> ไม่ใช่ร่างกายจะเริ่มปรับตัวได้อ่า
ค่ะ
มาที่มิ้นท์ชลิดากันบ้างนะฮะเขาบอกว่าความรัก สิบเอ็ด ปีกับคุณภูผาเตชะนรงค์เนี่ยคือตอนนี้ก็
โอ้
happy ดีนะครับเข้าสู่ปีที่ สิบเอ็ด เรียบร้อยแล้วแล้วก็ feel เนี่ยเขาบอกว่าเป็น feel แบบ friend ก็คืออยู่กันเหมือนเพื่อน
คือเหมือน เขาคงอยู่กันมานานนะคบกันมานานจนรู้ใจสนิทกันมากๆ
ใช่ อ่ะทีนี้หลายคนก็โฟกัสไปที่ว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะมีงานแต่งเพราะว่าคิมกับหมากก็แต่งนำไปแล้วนะฮะส่วนตัวก็บอกไม่รีบใครรีบก็ไปก่อนเลยเออขออภัยคิมกับหมากเนี่ยขอแต่งงาน
ใช
นะฮะเมื่อกี้ผมพูดผิดไปนิดหนึ่งนะครับก็เห็นมิ้นบอกว่ายังอยากทำงานดูแลครอบครัวอยู่
่
ก็เรื่อยๆอะค่ะ ถ้าถ้ายัง happy แบบนี้ในทุกวันคือตอบไม่ได้เนาะว่าในอนาคตเราจะเป็นยังไง แต่ว่าทุกวันนี้ก็ยัง happy เออ ให้เพื่อนๆไปก่อนพี่ๆไปก่อน ไม่รีบไม่รีบค่ะสิบเอ็ดจะเข้าสิบเอ็ดย่างสิบเอ็ดนี่ตกใจนึกว่านับผิดหรือว่าเราเดี๋ยวเดี๋ยวผู้หางอนนะ เออ ก็มันเหมือนแบบอยู่กันเป็นความเป็นเพื่อนมากกว่า แล้วพอเราอยู่ด้วยกันนานๆมันมินว่ามันยังมีอะไรให้เราต้องเรียนรู้กันเนาะ การแต่งงานการมีครอบครัวมันก็ยังเหมือนแบบเป็นจุดเริ่มต้นอีกจุดหนึ่งที่เราก็ยัง ยังมองไม่เห็นว่าเราจะเออไปด้วยกันยังไง แต่ตอนนี้ทุกวันนี้เรา happy กับการที่เรายังทำงานเรายังดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่ดูทรงแล้วก็ไม่น่าจะอีกนานหรอกเพราะเขาก็รักกันมานานมากแล้ว
กี่ปีดี
สองอ่ะ
สองปี
คุณ เนี่ยชอบเวลาชอบทายอะไรกับพี่อู๋นะแพ้พี่อู๋ทุกทีเลยอ่ะ
ครับผมก็ของเก่ายังไม่จ่าย
<laughs> ติดตังอีกสองพันยังไม่ได้จ่ายเขาเลยเนี่ย
บ้าไม่เอามาพูดสิเดี๋ยวตำรวจจับนะฮะช่วงนี้พักกันก่อนช่วงหน้ามีข่าวของพี่เก๋ชลดาด้วยนะครับยังเดินหน้าช่วยเหลือสุนัขแล้วก็แมวจรจัดอยู่ด้วยช่วงหน้าเจอกันกับ
<laughs> ค่ะ
Pop News Daily ครับ
อยู่กันต่อค่ะใน Pop News Daily ช่วงสุดท้ายนะคะให้คุณหนูโคแวะทักทายไหมแฟนๆใน Facebook หน่อย
เหนียวแน่นเหลือเกินสองท่านนี้มาหาเราทุกเช้าจริงๆอาจารย์ปัดนะฮะบอกว่าวันศุกร์แล้วยิ้มรับความสุขกันนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คุณพีสุรีด้วยบอกว่าสวัสดีเช้าวันศุกร์ค่ะพี่อู๋น้องเอม
อืม ก็ ขอบคุณที่ติดตามรายการของเรานะคะช่วงนี้ดูข่าวของคุณเก๋ชลดากันดีกว่า
ครับ
ทราบอยู่แล้วว่าในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า พี่เก๋ก็คือก็คือไม่เคยละเลยนะน้องหมาน้องแมวยังคงช่วยเหลืออยู่นะคะ เธอบอกงี้ว่าเห็นความมีน้ำใจจากคนไทยจำนวนมากเลยค่ะ ที่เข้ามาช่วยเหลือสัตว์นะคะ พร้อมทั้งยังฝากด้วยว่าหากใครต้องการน้องหมาน้องแมวไปเลี้ยง สามารถเข้าไปเลือกน้องๆได้ที่มูลนิธิ The Voice นะคะ เพื่อให้น้องๆได้มีบ้านหลังสุดท้าย แล้วก็ยังแนะนำด้วยสำหรับใครที่กลัวเรื่องของโควิด สิบเก้า ในสัตว์นะคะ คือตอนนี้ประเทศไทยยังไม่มีรายงานค่ะว่ามีการแพร่จากคนสู่สัตว์เลี้ยง หรือว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงสู่คน แต่ที่ตรวจพบที่เราเห็นคลิปกันอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเป็นการปนเปื้อนมากกว่าค่ะ
บ้านเราเนี่ยยังไม่มียังไม่มีเคสไหนนะคะที่แบบโควิดเนี่ยจากสัตว์มาสู่คนยังไม่มีหรือว่าคนไปสู่สัตว์ก็ยังไม่มีนะคะค่ะ ยังไม่มีนะเป็นห่วงคือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างตอนนั้นที่แบบมีข่าวช่วงที่แบบพีคมากๆเนี่ยก็คือสมมุติถ้าเกิด เจ้าของสัตว์เนี่ยเป็นโควิดนะคะคือคนที่จะไปช่วยรับต่อญาติพี่น้องเนี่ยก็แค่เอาสุนัขหรือแมวเนี่ยไปอาบน้ำทำความสะอาดเป่าขนตามปกติเชื้อโรคที่ติดตามตามตัวตามขนก็จะหายไปมันเป็นเรียกว่าภายนอกเฉยๆเอาที่หนักๆที่สุดเลยเนี่ยอยากจะให้สุนัขและแมวของเราเนี่ยได้บ้านการช่วยเหลือสัตว์ให้รอดพ้นความตายนี่ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วสำหรับมูลนิธิ The Voice นะคะเพราะว่าถ้าเรามีกำลังทรัพย์มีแพทย์ที่เก่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเราก็สามารถช่วยชีวิตเขาได้แต่พอรอดชีวิตมาแล้วเนี่ยสิหลังจากนั้นชีวิตที่เหลือเนี่ยจะอยู่ยังไงอันนี้สำคัญกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะถ้าเกิดแบบสามารถเปิดใจมีความพร้อมนะคะไม่รู้สึกเป็นภาระเนี่ยอยากจะเชิญชวนทุกคนมาอุปการะเพราะตอนนี้เรามีน้องหมาน้องแมวเนี่ยหาบ้านอยู่เยอะมากๆเลยที่ต้องการบ้านหลังสุดท้ายในชีวิตค่ะ
พอพี่เก๋พูดประเด็นนี้ก็คือเข้าใจเลยอะคือการช่วยเหลือมันไม่ได้ยากละ
อืม
แต่พอช่วยเหลือเสร็จแล้วน้องหมาน้องแมวที่เราช่วยมาแล้วเนี่ยเขาจะไปอยู่ที่ไหน อันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่รู้สึกว่าเราไหวนะคะก็เข้าไปดูใน ไอ จี ได้ในทีมงานเราขึ้นให้เรียบร้อยแล้วเพราะบางทีคนเราอยากซื้อหมาซื้อแมวเข้าใจเราก็ต้องไปเลือกตัวที่เรา น่ารัก
ไปดูที่ฟาร์ม
ที่ฟาร์มต่างๆเลยค่ะแต่บางทีเราลืมนึกไปว่ายังมีน้องหมาน้องแมวอีกมากมายเลยที่เขาแบบโดนทิ้งหรือโดนทำร้ายมาแล้วมูลนิธิ The Voice Foundation เขาไปช่วยเหลือมาอะไรเงี้ยค่ะก็ใครจะพอจะมีที่ทางอะไรก็ลองเข้าไปดูนะ
แต่ต้องมั่นใจจริงๆนะว่าถ้ารับน้องมาแล้วเราดูแลน้องได้
ใช่ อันนี้สำคัญ ใช่ค่ะ
ได้ดีด้วย
เพราะน้องจะต้องอยู่กับเราตลอดชีวิตนะ
ครับเออแต่คือเรื่องของประสบการณ์การซื้อหมาเนี่ยบางทีก็ต้องดูคือดูไปจนพ่อแม่มันด้วย
ค่ะ อืม
นะของแฟนพี่เนี่ยล่าสุดซื้อมาตัวหนึ่ง <laughs> คือพ่อแม่ดูน่ารักมากแต่พี่ก็เอ๊ะในใจแล้วว่าเอ๊ะทำไมภาพมันดูแตกๆเหมือนเขาไปเซฟรูปจาก Google มาหรือเปล่าปรากฏ
อ๋อมีอย่างนั้นด้วยเหรอ
มีคือน้องโตมาปุ๊บเนี่ยหน้าไม่เหมือนพ่อแม่ที่ คนขายเอามาให้ดูเลย
อ๋อคือเอาหน้าพ่อแม่เคลมมาว่าเป็นตัวอื่น
คือโดยปกติ ใช่เราก็แบบดูทรงในอนาคตแล้วคือลูกหมาพอเกิดมามันน่ารักแทบจะทุกตัวอยู่แล้ว
อุ้ย นี่พันธุ์อะไรคะ พันธุ์อะไร
พันธุ์ปอมเมอเรเนียน
อืม
นะฮะก็คือเหมือนแบบเวลาคนเลือกหมาเนี่ยเขาก็อยากจะได้หน้าสั้นหน้าตุ๊กตาใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เออเราก็ดูแล้วโอเคถ้าหน้าไม่ยาวก็ถือว่าน่ารักแล้วสำหรับเราไม่ต้องหน้าตุ๊กตาก็ได้ปรากฏพ่อแม่หน้าสั้นมากลูกโตมาสักพักหนึ่งหน้ายาวนี่ไง
อ่า อ่า
เออก็ต้องดูกันดีๆใช่ครับผมจะเอาไปปล่อยก็ไม่ได้ไงเราก็ต้องเลี้ยง้เขาไงคืออย่างน้อ่ยๆเขาก็นิสัยน่ารักสำหรับเราก็โอเค happy นะฮะอ้าวมากันที่อีกหนึ่งประเด็นของพี่เก๋ชลดากันบ้างนะครับทำเซอร์ไพรส์คุณแม่น้ำตาไหลเลยนะเออที่น้ำตาไหลนี่คือไม่ได้เป็นผลพวงจากการแหย่
อุ๊ย ความซื่อสัตย์ก็สำคัญนะ เวลาขายของ ไม่ได ใช ค่ะ
เอ ที เค หรือแต่อย่างใดนะครับคือเขาน่ะมีการตรวจ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ ที เค อยู่แล้วเพราะว่าในข่าวเนี่ยเขียนไว้เลยว่าชวนญาติพี่น้องมารวมตัว
ค่ะ
spoil คุณแม่เนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุครบเจ็ดสิบสองปีของคุณแม่ไงก็มีญาติสนิทที่คุณแม่ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตามานานแวะมาเยี่ยมแล้วก็ปาร์ตี้
อืม
birthday อันนี้เป็นแบบเล็กๆแต่ว่าอบอุ่นแล้วก็เขียนเอาไว้เลยว่าภายใต้มาตรการป้องกันโควิด
ใช่
สิบเก้า นะครับซึ่งเธอก็บอกว่าดีใจมากที่ทำให้คุณแม่มีความสุขได้ในวันคล้ายวันเกิด
อ๋อนี่ของวันเกิดคุณแม่คุณ คุณแม่ไม่กี่วันที่ผ่านมาเองค่ะก็คือปีนี้ท่านครบรอบหกรอบนะคะเจ็ดสิบสองปีเราพี่น้องก็เลยแบบจัดให้แบบยิ่งใหญ่แบบว่าแบบยิ่งใหญ่ในที่นี้หมายความว่าพยายามทำทุกอย่างที่คุณแม่ชอบคุณแม่เขาเป็นคนรักพี่น้องมากก็ไปชวนแบบญาติพี่น้องซึ่งหลายๆคนก็ยังมีความกลัวโควิดนะคะไม่เคยออกจากบ้านไม่กล้าไปไหนเลยอะไรเงี้ยก็ตรวจ เอ ที เค ไปรับไปส่งแบบมาดูแลแล้วก็มาเซอร์ไพรส์คุณแม่ ก็แบบรู้อยู่แล้วคุณพ่อรู้แล้วว่าคุณแม่เก๋เป็นคนรักพี่น้องมากแต่ว่าไม่รู้ว่าคุณแม่จะแบบ ถึงขั้นเจอแล้วร้องไห้เลยอะไรเงี้ยเออแล้วพวกเราแบบก็ดีใจอะค่ะที่แบบท่านมีความสุข
อืมก็ happy birthday คุณแม่ของพี่เก๋ด้วยนะคะหกรอบเจ็ดสิบสอง
ครับ
เจ็ดสิบสองปียังดูแข็งแรงมากๆเลย
ใช่แล้ว
อ่ะค่ะต่อมาของเรานะคะอัปเดตอาการของพี่ป๊อก Mindset ดีกว่าหลังจากที่เขาผ่าตัดเเขาบอกว่าเป็นเนื้องอกในสมองเมื่อหกเดือนก่อนนะคะต้องถามกันหน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างซึ่งเขาบอกว่าอาการไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงกลับมาลุยงานได้แล้วนะคะแต่ที่สำคัญเลยคือต้องพักผ่อนให้เพียงพอค่ะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนชีวิตหลายอย่างเลยทั้งคิวงานให้สัมพันธ์กับการดูแลสุขภาพนะคะพร้อมเล่าว่าตอนที่ทราบว่าเป็นเนื้องอกในสมองเขาถึงขั้นแบบตัดสินใจนะเขียนพินัยกรรมให้กับลูกแล้วก็ภรรยาทันทีเลยแต่พอหลังจากผ่านผ่าตัดครั้งนี้นะคะก็ทำให้เขารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตพร้อมขอบคุณคุณมากกี้ด้วยนะที่อยู่ดูแลเคียงข้างแล้วก็ให้กำลังใจกันมาโดยตลอดค่ะ
เอ่อผมแอบคิดว่ามันก็เกิดขึ้นเร็ว แต่ถ้าให้ผมคิดในแง่ดีนะครับ ผมขอบคุณมากที่ที่สิ่งเนี้ยมาเกิดขึ้น เพราะว่า เอ่อตอนนี้ผมผมตีซะว่านี่ก็ครึ่งตีประมาณครึ่งครึ่งอายุของผมแล้ว จากอายุทั้งหมดนะครับผมตีซะว่านี่ครึ่งชีวิตผมแล้วหลังจากนี้ผมพยายามที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขให้ได้มากที่สุด เพราะว่าสิ่งสิ่งนี้มันสอนเราแล้วให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วความสุขของของเราจริงๆมันคืออะไรเอ่อส่วนภรรยาผมเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าก็ขอบคุณมากๆครับที่มีเขาเพราะว่าไม่งั้นผมก็ไม่รู้ว่าผมจะผ่านเหตุการณ์ตรงนี้ยังไงด้วยซ้ำถ้าไม่มีเขาผมผมผมขอบคุณมันนะ ที่ทำให้ผมได้เปลี่ยนชีวิตผม ให้ให้มันไปในทางที่ดีขึ้นแล้วก็รู้จักดูแลสุขภาพของตัวเองเพราะว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
อืม อ่ะวันนี้ครบถ้วนนะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็หลาย ๆ คอมเมนต์ที่ส่งเข้ามาด้วย อูเอมไปก่อน เจอกันใหม่วันจันทร์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ